เอาครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมบ่าวว่าที่พาพี่พาน้องมาไกลฮอดอำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับผม ครับ มื้อนี้มาเบิ่งควายเผือกนะครับผม แม่ลูกนะครับ ลูกเจ้าซันงามๆครับพี่น้องนะครับ คุณพ่อเพิ่นว่ามีทีเด็ดมื้อนี้ผมบ่าวว่าที่ก็เลยมีโอกาสนะครับผม ก็เลยได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นนะครับ มื้อนี้เพิ่นว่ามีของดีอยากโชว์ให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมนำกันนะครับ สำหรับผู้มักอยากได้นำเพิ่นไปเลี้ยง เพิ่นก็สิเปิดราคาให้เบิ่งทุกโตแล้วครับ มื้อนี้อยู่คอกนะครับ อยู่นำคอกใดคุณพ่อใดนะครับผม เพิ่นเป็นเจ้าของนะครับ เฮาไปพูดคุย หรือทำความรู้จักกับเพิ่นจักหน่อยซะก่อนนะครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งควายของเพิ่นนะครับ ว่ามีจักโตมื้อนี้งามๆนะครับผม โตอยู่ในภาพนี่ก็ทีเด็ดอีหลีพี่น้อง อย่าพลาดชมนะพี่น้อง ชมจนจบคลิปครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ เด็ดแน่นอน คุยกับคุณพ่อจักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับผม
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับพ่อ
ครับ ผมพ่อนง โยธารัตน์นะครับ
พ่อนงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ คอกอยู่บ้านใดก็พ่อ
คอกอยู่บ้านบัวขาว
บ้านบัวขาว ตำบล
ตำบลม่วง ตำบล อำเภอมหาชนะชัย
ครับผม บ้านบัวขาว ตำบลม่วง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ควายคุณพ่อมีจักโตครับเลี้ยงอยู่ตอนนี้
มีอยู่สามโคมกับสี่โต
เป็นสามโคมนะครับผม กับสามสาวเนาะ
ครับ
สามสาวกับอีกหนึ่งผู้นะพ่อเนาะ
ครับ หนึ่งหนุ่ม
หนึ่งหนุ่มครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็เปิดราคาให้พี่น้องฟังทุกตัวเนาะพ่อเนาะมื้อนี้
ครับ
นะครับ เปิดทุกตัวเลยครับพี่น้อง เบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็พ่อ หาพี่น้องเฮาอยากได้เบอร์นำ
089
089
924
924
7202
7202 นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ลูกคู่ที่แรกนะครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นเอามาโชว์ซะก่อนนะครับ ก่อนไปเบิ่งควายนำคุณพ่อเพิ่นนะครับ มื้อนี้ผมบ่าวว่าที่ก็มีเมล็ดพันธุ์หญ้าจากบริษัทไร่วิทยาเด้อพี่น้องนะครับ คิดถึงเมล็ดพันธุ์หญ้า คิดถึงไร่วิทยาครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ได้หญ้าสวิตจัมโบ้มาฝากคุณพ่อเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นปลูกไว้ถ่าให้ควายกินนะครับผม พี่น้อง FC ที่ชมในคลิปนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ อยากได้เมล็ดพันธุ์หญ้าไปปลูกไว้ให้งัวให้ควายนะครับ ก็ฝากไร่วิทยาไว้เด้อครับพี่น้องนะครับ โทรได้ที่เบอร์โทร 72408895 นะครับ หรือแอดไลน์ไปที่วิทยา_KGP นะครับ หรือเข้าไปเว็บไซต์ของไร่วิทยา .com ด้วยครับพี่น้อง สั่งเมล็ดพันธุ์หญ้านำเพิ่นไปปลูกไว้ให้งัวให้ควายมื้อนี้ฝากคุณพ่อไว้ ปลูกให้งัวให้ควายกินนะครับพ่อนะครับเนาะ
ขอบคุณครับ
นะครับเอาเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งควายนำคุณพ่อเพิ่นนะครับ มื้อนี้เบิ่งทุกโตอย่าลืมนะครับพี่น้องนะครับ ท้ายคลิปนะครับ มีคู่แม่ลูกเด็ดๆ เดี๋ยวให้เบิ่งครับพี่น้องนะครับ ไผมักแบบ 140 อัพนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวมาเบิ่งคู่ที่แรกของคุณพ่อเพิ่นซะก่อนนะครับ เอาเพิ่นเอาเมล็ดพันธุ์หญ้าไปเก็บไว้แล้วนะครับ แม่ลูกที่แรกเป็นแม่เผือกนะครับผม ลูกสีดำนะครับผม นะครับ แม่เผือกลูกดำนะครับ ลูกเพิ่นก็เป็นลูกของพ่อใดก็พ่อ
เจ้าสั้นครับ
เจ้าสั้นนะครับผม มีลูกสาวอยู่ติดแม่นะพี่น้อง นี่ลูกเจ้าสั้น มีใบมีหลอดครบนะครับ เจ้าสั้นสายปังแปดริ้วนะครับ ลูกสาวเพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อ
ได้ 6 เดือนครับ
ลูกสาว 6 เดือนนะพี่น้องนะครับ ลูกเจ้าสั้นนะครับ งามอีหลีครับพี่น้องนะครับ ผมว่าใหญ่นี่เกรดประกวดพุ้นละ เบิ่งทู่ขาครับพี่น้อง ผมอยากให้เบิ่งนะครับ สุดยอดอีหลีครับ ลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องนะครับ เบิ่งลูกเจ้าสั้น 6 เดือนเองพี่น้องนะครับ แต่ว่าทู่หน้าทู่หลังนะครับ ใบนะครับ ใบหูก็งามครับพี่น้องนะครับ เจ้าสั้นสายปังแปดริ้วนะครับ ตอนนี้แม่ผสมไปครับพ่อ
ผสมแล้วครับ
ผสมแล้วเนาะนะครับ แม่ผสมพ่อไปได้ไปครับ
ใส่แก้วฟ้าไว้ครับ
ใส่แก้วฟ้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาใบกระดาษมาเบิ่งนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง เพิ่นผสมแก้วฟ้าได้แล้วนะครับ ไว้แล้วนะครับผม แก้วฟ้าพญาควายเผือกครับพี่น้อง ผสมวันที่ 7 กุมภา 65 ครับพี่น้องนะครับ 7 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ ในท้องเป็นท้องที่ใดครับ
ท้องที่ 4 ครับ
ท้องที่ 4 นะครับ ลูกสาวติดแม่นี่เป็นลูกตัวที่ 3 เด้อพี่น้องนะครับ ลูกสาวเจ้าสั้นใบหลอดมีครบ อายุ 6 เดือนครับพี่น้อง เบิ่งทู่งามอีหลีพี่น้อง เห็นตัวจริงตัวนี้ผมแฮงมักครับพี่น้อง แม่สูงเท่าไหร่ก็ครับพ่อ
140 ครับ
140 ได้อยู่ครับพี่น้อง แม่สูง 140 นะครับ ลูกสาวเจ้าสั้นครับพี่น้อง อู้ อ่อนซ้อนครับ เบิ่งครับ ลูกเพิ่นงามๆ ครับพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นนะครับ ฟังราคาเปิดได้พ่อ คันพี่น้องมักคู่จังซี่ อยากได้ไปเลี้ยงสำหรับผู้อยากอนุรักษ์ควายไทยนะครับ คุณพ่อจะแบ่งพันธุกรรมจักบาทก็พ่อเปิดไว้
เปิดไว้ 29 ครับ
290,000 นะครับผม ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องนะครับ 290,000 ต่อรองได้นะครับ ไผอยากเอาคุ้มๆ ก็อาจจะคุยกับคุณพ่อเพิ่นจักหน่อย ให้เพิ่นตรวจท้องแม่นะครับ ซื้อสองได้สาม แฮงสิคุ้มคักครับพี่น้องนะครับ 29 หรือ 290,000 ต่อรองได้นะครับ คู่ที่แรกนะครับ เปิดมาที่แรกก็งามแฮงแล้วครับพี่น้องนะครับผม เอานะครับ เบอร์โทรอีกรอบหนึงนะครับพ่อ
089
089
924
924
7202
7202 เด้อครับพี่น้องนะครับผม อยากได้คู่แม่ลูกคู่ที่แรกนะครับ เดี๋ยวคู่สุดท้ายแฮงเด็ดกว่านี้พี่น้อง เดี๋ยวคู่สุดท้ายผมสิพาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่สาวนะครับนำกันนะครับ นะครับเพิ่นมีอยู่2คอกอันนี้คอกในบ้านกับคอกทงหน้าครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งแม่สาวกันครับพี่น้องคู่ที่แรกผ่านไปแล้วเด้อพี่น้องนะครับแม่ผสมแก้วฟ้าลูกสาวเจ้าสั้นนะครับ6 เดือน นะครับแต่ลูกก็สุดคุ้มแล้วพี่น้องนะครับงามแห้งอีหลีเดี๋ยวไปเบิ่งตัวแม่สาวนะครับเอาพ่อมาเบิ่งแม่สาวนะครับเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นผูกไว้จักหน่อยบรรยากาศทงไฮทงหน้านะครับผม คอกควายเพิ่นก็อยู่กลางทงหุ่นละพี่น้อง นะครับ เบิ่งครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนอนไห้นอนหน้าเลี้ยงควายครับความสุขของเพิ่นนะครับของคุณพ่อเพิ่น เอาครับมานอนหน้าอยู่จักปีแล้วล่ะพ่อ
ปีหนึ่งแล้ว
ได้ปีกว่าเนาะเอาควายออกมาอยู่พี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นแม่สาวด้วยครับพี่น้องนะครับแม่สาว จักเดือนแล้วพ่ออายุเพิ่น
21 เดือน
21 เดือนนะครับแม่สาวเป็นลูกพอพันธุ์ทางไหนครับพ่อ
พ่อบ้านๆครับ
พ่อมันบ้านนี่เนาะนะครับ21 เดือนนะครับ
อย่า
เอาครับราคาเปิดร้านไปได้พ่อแม่สาวตัวนี้
เปิดสัก 45,000
40,000กับอีก5,000ครับพี่น้องอันนี้แม่สาวส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรพ่อ
127
127เด้อครับพี่น้องนะสำหรับผู้หาควายแม่สาวอยากได้ไปเลี้ยงนะครับผมคาซีกว่าๆนะครับถือว่าราคาบ่แรงนะครับเป็นพอผสมบ้านๆนี่ละพี่น้องนะครับผมเอาดึงหนาเพิ่นเบิ่งเจ้าหน่อยพ่อนะครับเดี๋ยวเบิ่ง โค้งหนาจักหน่อยนะครับ เบิ่งครับ วงเขาก็งามนะพ่อเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเด่นนะครับของคุณพ่อเพิ่น เอาครับ ลูกคอกเพิ่นนะครับเลี้ยงไว้สำหรับผู้อยากพันแบ่งพันธุกรรมสำหรับแม่สาวตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่ออีกรอบนึงนะครับ ซีเท่าไหร่พ่อ ราคาเปิดไว้
45,000
45,000ครับพี่น้องนะครับเอาควายสาวพันไปเลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวเฮายาไปเบิ่งกลุ่มอยู่ในคอกนะครับตัวนี้เพิ่นเอาออกมาอาบน้ำนะครับผมมาฮอดกันเลยเอาท้ายตอนอาบน้ำนี่ละพี่น้องนะครับ บรรยากาศนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกสองสาวก็อีกหนึ่งหนุ่มอยู่ในคอกครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งคอกเพิ่นนะครับกับคอกบ้านๆนี่พี่น้องนะครับกลางมุ้งนะครับให้นอนนะครับ เอาควาย มาเบิ่งตัวผู้นะครับหลายท่านว่าอยากได้พอพันธุ์ที่โค้งสร้างใหญ่ๆนะครับผม นะครับพอพันธุ์สายมูลาบ่พ่อ
ครับผม
พอพันธุ์สายมูลานะครับผม ครับอายุจักเดือนแล้วพ่อ
2 ปี 2 เดือน
2 ปี 2 เดือนนะครับ2 ปี 2 เดือน นะครับส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่แล้วพ่อ
140 อัพครับ
140 อัพนะครับผมสำหรับผู้หาผูมูลาได้ครับพอดึงมาทั้งพีพ่อ ครับเอาดึงยางออกมาโชว์จักหน่อยนะครับ พอพันธุ์มูลาครับพี่น้องนะครับพอพันธุ์มูลานะครับ
สิงโตผู้เวียงเลยเนี่ย
อันนี้ก็พ่อ
ลูกสิงโตผู้เวียง
เป็นลูกไส้ของสิงโตผู้เวียงเนาะพ่อเนาะนะครับอันนี้ลูกไส้ของสิงโตผู้เวียงนะครับอายุ จักเดือนก็พ่อ
2 ปี 2 เดือน
2 ปี 2 เดือนนะครับส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรพ่อ
140 อัพ
140 อัพครับพี่น้องนะครับราคาเปิดร้านไปไหนพ่อผูตัวนี้
ตัวดี เปิดไว้ 65,000
60,000กับอีก 5,000ครับพี่น้องนะครับลูกไส้สิงโตผู้เวียงเนาะ
ครับ
นะครับผม <coughs> นะครับถือว่าแม่เพิ่นนี่ใหญ่ไปไหนพ่อ
แม่เพิ่นอยู่ที่บ้าน138
138นะครับผมแม่เพิ่นก็อยู่ในคอกนี่ตอนนี้ยังมีเนาะแม่เพิ่นอยู่ในคอกอยู่หลังใน
ครับครับ ครับ
นะครับแม่คอกแม่เพิ่นอยู่คอกหลังในครับพี่น้องนะครับ
อย่า
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายจังน้อยนะครับผม เอาครับหัวหางกับยาวดีครับพี่น้องนะครับคอขาหลังดีนะครับ เอาสำหรับผู้เล่นควายผูอยากหาผูไปเฮ็ดพอพันธุ์เด้อพี่น้อง นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะพ่อผสมแล้วพ่อนะปกติควายจักปีพ่อผสมได้
มันตั้ง2 ปี
2 ปีกว่าเนาะ
2 ปี2 ปีครึ่งขึ้นไปแหละ
นะครับผสมได้แล้วนะครับ65ได้อพี่น้องตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเบิ้งแม่สาวครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งแม่สาวนะครับมีอยู่2สาว นะครับมีอยู่2สาวเดี๋ยวเบิ้งแม่สาวแล้วสักก้อนเฮายังไปเบิ้งแม่ลูกนะครับเหลืออีก2คมนะพ่อเนาะอยู่คอกในบ้านนะครับผมอันนี้เอาออกส่วนหนึ่งออกมาไว้ทงหน้านะครับผมหล่นคอกในบ้าน
ครับครับ
ก็มานอนเฝ้าอยู่พี่นะครับคุณพ่อเพิ่น <coughs> เดี๋ยวเบิ้งแม่สาวนะครับ
อย่า
เอาตัวนี้กับลูกบ้านๆพ่อแม่สาวตัวนี้
ตัวนี้อุทัยร้อยสองตัวนี้อุทัยร้อย
อ๋อ สายอุทัยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ควายสายอุทัยนะครับผมได้พอพันธุ์มาทางไหนล่ะพ่อ
พ่อพันธุ์กล้วยในฟาร์มเขา
ควายในฟาร์มเนาะ
เขามีพ่อพันธุ์อยู่ในฟาร์มอยู่แล้วเลย
อ๋ออยู่ในฟาร์มอันนี้คือเอามาจากอุทัยเนาะ
พ่ออุทัย ครับ
นะครับแม่สาวตัวนี้จักเดือนละพ่ออายุเพิ่น
อันนี้23ตัวเด็ก23 เดือน
23 เดือนครับพี่น้องนะครับ23 เดือนนะครับส่วนสูง
130 130อัพ
130 บวกเนาะ
ครับ
นะครับ130 บวกเปิดร้านไม่ได้พ่อแม่นี่เปิดไว้
แม่นี่เปิดไว้ 85,000
80,000กับอีก 5,000ครับพี่น้อง
ได้
นะครับเอาอ่องชัดเจนเนาะพ่อเนาะ
ชัดเจนครับ
อ่องเอิกบักพร้าวกว้างดีครับพี่น้องนะครับอ่อง นะครับแต้มชัดเจนนะครับผมวงเขา นะครับเบิ่งกีบเล็บก็ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กีบเล็บดีนะครับช่วงหน้าอกกว้างอกบักพร้าวกว้างครับพี่น้องอ่องชัดเจนนะครับผม แต้มชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยมาเต็มนะครับ สายอุทัยเด่นยังไงพ่อในมุมมองพ่อที่พ่อเล่นควายมา
โครงสร้าง
โค้งสร้างใหญ่เนาะ
การใจลูก
โค้งสร้างใหญ่นะครับผม นะครับโค้งสร้างใหญ่หนาลึกนะครับโดยปกติสายอุทัยนะครับ85นะพ่อเนาะแม่นี่
ครับครับ
85,000ได้ครับพี่น้องนะครับสนใจกับมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับบ้านยังก็พ่อ
บ้านบัวขาว
บ้านบัวขาวนะครับผม
ตำบลม่วง
ตำบลม่วงนะครับ
อำเภอมหาชนะชัย
อำเภอ มหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับเดี๋ยวเบิ่งแม่สาวตัวสุดท้ายของคุณพ่อเพิ่นนะครับผม มีแม่สาวอยู่ตัวหนึ่งตัวนี้ก็สายอุทัยครับพี่น้องนะครับสายอุทัยเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นผูก ไปจักหน่อยนะครับตัวนี้ก็สายอุทัยแม่สาว นะครับจักเดือนละพ่อแม่นี่
ตัวนี้22
22 เดือน
ครับ
นะครับผม22 เดือน
มาลูกมา
ส่วนสูงกับ130 บวกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ขึ้น130 บวกแล้วเบิ้งอ่องครับพี่น้องเบิ้งอ่องเบิ้ง โอ้สองอ่องใหญ่เลยพี่น้องนะครับหน้าอก องศาขาก็ดีครับพี่น้องนะครับบ่แอนนะครับสายอุทัยเบิ้งหน้าวงเขานี่ครับพี่น้อง เอาแม่สาว130บวกอยู่นะพ่อเนาะตัวนี้
ครับ
นะครับรับประกันส่วนสูงให้ครับคุณพ่อเพิ่นว่านะครับหลายไปได้แล้วพ่อราคาเปิด
ตัวนี้75
70,000กับอีก 5,000 นะครับผม
มีตำหนิ
มีตำหนิมองได้พ่อดึงให้เบิ้งนะครับ
หาง
หาง
แม่เหยียบหางแต่น้อย
อ๋อแม่เหยียบหางแต่น้อยนะครับผมขาดบ่พ่อหรือว่างอ
งอ
งอนะครับงอตรงโค่นหรือตรงใดพ่อ
นั่นแหละ
อ๋อนี่ครับงอนิดนึงนะครับพ่อเดี๋ยวให้เบิ้งหางนะครับผมงอมองหันนะครับงอซ้ำบ่หลายบิดแต่ช่วงกลางๆหางนะพ่อเนาะ
ครับครับมีเท่าไหร่
เอาครับ75ครับพี่น้องแม่นี่นะครับ75นะครับสำหรับผู้แม่สาวเบิ้งเทียบกันเบิ้งนะครับตัวนี้85ตัวนี้75นะครับตัวผู้65ครับนะครับ65นะครับมีมูลามีเลือดมูลาปนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปเบิ้งคู่แม่ลูกอีก2โคมนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งอยู่ของในบ้านกันครับผมครับผมมาเบิ้งสองคู่สุดท้ายอยู่ในบ้านครับพี่น้องพื้นที่นาคอกนะครับบ้านเพิ่นอาจจะแคบจักหน่อยนะครับผมถึงได้เอาอีกกลุ่มหนึ่งไปไว้นะครับในธงนะครับอันนี้แม่ลูกครับแม่เป็นมูลาเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่เป็นมูลานะครับให้ลูกไม่จะตัวแล้วครับตัวแม่นี่
สองตัวแล้วครับ
สองตัวเนาะลูกไส้เพิ่นอยู่ธงหน้าน่ะเนาะ
ครับนั่นแหละตัวแรก
ตัวแรกเนาะนะครับตัวสองอันนี้ตัวสองมันคือว่าตัวสาม
ตัวสองครับ
ตัวสองเนาะอันนี้ลูกไส้ด้วยครับพี่น้องนะครับอันนี้ลูกไส้เพิ่นอันตัวน้อยๆนี่ว่าแม่นนะครับผมอันนี้เป็นลูกของพ่อได้ครับลูกไส้
ลูกเจ้าสั้นครับ
ลูกเจ้าสั้นครับพี่น้องลูกตัวนี้ครับลูกไส้เพิ่นลูกตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวจักเดือนแล้วพ่อลูกอ่ะ
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าๆแล้วครับพี่น้องนะครับลูก2 เดือนกว่านี่ลูกเจ้าสั้นเด้อครับพี่น้องนะครับผมคอกนี่ใส่เจ้าสั้นทุกตัวนะครับผมได้ตัวเมีย2นะครับตัวผู้หนึ่งนะครับอันนี้ลูกไส้เจ้าสั้นนะครับแม่สูงเท่าไหร่ครับพ่อ
ประกัน138ครับ
138นะครับผมแม่นี่แหละครับเป็นแม่ของตัวผู้นะครับที่อยู่ทงหน้าเมื่อกี้ครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับเพิ่นก็ให้ลูกอีกนะครับเป็นเจ้าสั้นนะครับใส่เจ้าสั้นนะครับอันนี้ลูกตัวผู้เพิ่นนะครับบ่มีตำหนิตรงไหนนะพ่อเนาะคู่นี้
บ่มีครับ
บ่มีนะครับผมเอาสำหรับผู้มักสายมูลาควายใหญ่ยักษ์ครับพี่น้องแม่นี่นะครับเปิดร้านมาได้ครับพ่อคู่นี้
20
เปิดไว้200,000ทวนๆครับพี่น้องนะครับลูกตัวผู้นะครับอันนี้ลูกไส้เจ้าสั้นนะครับกับสายปังแปดริ้วครับพี่น้องนะครับส่วนสูงประกันที่138ด้วยครับพี่น้องประกันส่วนสูงที่138คู่แม่ลูกนะครับเอาดึงยางให้เบิ้งได้พ่อเขามาทางในพี่ก็ได้ครับดึงม่นนะครับ
ไปลงไป
เอานะครับ200,000ทวนๆครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูกผู้นะครับลูกก็ยังงามอยู่ครับพี่น้องนะครับผลงานของเจ้าสั้นนะครับคู่นี้พ่อเพิ่นว่านะครับใส่เจ้าสั้นทั้งสองโคมนะครับเดี๋ยวโคมสุดท้ายยังเด็ดกว่านี้ครับพี่น้องเดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยวลูกตัวเมียพร้อมนะครับลูกสาวเจ้าสั้นอีกตัวหนึ่งนะครับในคอกเพิ่นนะครับ ครับ 200,000 ถ้วนครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งคู่สุดท้ายนะครับผม พื้นที่คอกก็บ่กว้างบ่ขวางปานใดนะครับ เพิ่นก็เลยเอาอีกกลุ่มหนึ่งไปไว้ท่งนานะครับ พู้นครับพี่น้อง แม่อยู่ไกลๆ รอชมครับนะ สำหรับผู้มักทีเด็ดที่ผมฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผม นะครับผม ไผมักนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆ ผลงานเจ้าซัน เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เด้อครับพี่น้องนะครับ งามๆ ครับพี่น้องนะครับ คู่ของเพิ่นตัวใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งคู่สุดท้ายนะครับผม สำหรับผู้มักควายอัตลักษณ์แล้วก็หนาลึกนะครับผม ผมก็ว่ามันใหญ่คักเท่าที่ผมเคยเห็นมาพุ้นล่ะพี่น้องนะครับ แม่นี่ในเรื่องของความหนาความลึกความสดนะครับผม ได้เลยนะครับ สำหรับอีกคู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นดึงออกมาเบิ่งครับนะครับ ครับพี่น้อง ควายใหญ่ควายยักษ์นะครับ สมผมดันด้นมาไกลอยู่พี่น้อง อยากพาเอฟซีทุกท่านนะครับผมที่อยากจะเลี้ยงควายมาเห็นพันธุกรรมนี่ครับ ลูกสาวเพิ่นย่างนำก้นออกมา อันนี้ลูกเจ้าซันเด้อครับพี่น้อง ใบหลอดมีครบเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลูกเจ้าซันใบหลอดมีครบนะครับ เอาใบกับหลอดมาเบิ่งนะครับผม นะครับ นี่ครับผลงานนะครับ แม่ลูกนะครับ ลูกตัวที่ใดเพิ่นครับพ่อนี่
ตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามนะครับ อ๋อ พี่น้องแม่นะครับ ส่วนสูงหลายปานใดครับพ่อแม่เพิ่น
148
148 เด้อครับพี่น้องนะครับ ฟังบ่ผิดนะครับ 148 หาใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ ในกระแสช่วงควายแรงๆ สิยากครับพี่น้องนะครับ ลูกสาวเจ้าซันนะครับ ได้จักเดือนแล้วครับ
เดือนกว่าๆ ครับ
เดือนกว่าๆ นะครับผม เดือนกว่าๆ อันไล่ลูกมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาเบิ่งนะครับ แม่เพิ่นสูงใหญ่อัตลักษณ์ชัดเจนครับพี่น้องนะครับ เบิ่งวงเขาหนา 148 ประกันส่วนสูงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
148 ประกันส่วนสูงนะครับ เอาตัวนี้เด่นจังใดพ่อ พ่อมัก เอาในผู้มองผู้เลี้ยงที่เห็นแม่นี่ที่พ่อมักเด่นหม่องใดแน่ครับผม
เบิ่งแล้วมันจบเลยเด้
จบเลยเนาะพ่อเนาะ นะครับผม
เบิ่งแล้วมันจบเลย
เบิ่งแล้วมันจบเลยนะครับผม เพิ่นว่านะครับ ครบ อันนี้ลูกสาวเจ้าซันใบหลอดมีครบเด้อครับพี่น้องนะครับ เอานะครับ เบิ่งนะครับ ถ่ายกว้างครับพี่น้องนะครับ คู่แม่ลูกนะครับ เอาอยากฟังราคาแล้วพ่อบัดนี้นะครับ ผู้เบิ่งเพิ่นก็ใจฮ้อนอยากฮู้ราคาคู่แม่ลูกนะครับผม เป็นลูกตัวที่สามเด้อครับพี่น้องนะครับ จักบาทละพ่อ ราคาเปิดไว้บัดนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 350,000
350,000 ครับพี่น้องนะครับ 350,000 นะครับ สำหรับผู้อยากได้แม่ลูกนะครับ แม่ 148 นะครับผม ผสม
ตัวนี้มีตำหนิเลยตัวนี้
ตำหนิหม่องใดครับพ่อ
มีนมสามเต้า
มีนม นมสามเต้านี่คือจังไดพ่อ สามหัว
ครับ
มีนมสามหัวครับพี่น้อง มีนมสามหัวนะครับ แต่ก็ลูกกินนมได้ปกติเนาะพ่อเนาะ
ปกติลูก
ให้ลูกมาแล้ว
ลูกมาสองสามตัวนี่สี่
นะครับผม
สี่เต้า เอ้ย สี่หัวทุกตัว
นะครับผม ลูกที่ออกมาก็คือ ให้ลูกมีนมสี่หัว นะครับ ทุกตัวเนาะ
ครับ
บ่แม่นสามหัวคือแม่
บ่ครับ
นะครับ เอาตัวนี้นะครับ ราคาอีกรอบหนึงนะครับพ่อ
350,000
350,000 นะครับผม สนใจมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับผม อยู่บ้านใดก็พ่อ
บ้านบัวขาว
บ้านบัวขาวนะครับ ตำบลม่วง อำเภอมหาชนะชัยนะครับผม จังหวัดยโสธรนะครับ เบอร์โทรอีกรอบหนึงนะครับพ่อ
089
089
924
924
7202 ครับ
7202 เด้อครับพี่น้อง สำหรับคู่แม่ลูกงามๆ นะครับ ท้ายคลิปนะครับ สมการรอคอยแล้วที่ผมเดินทางมาไกลนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่ง สำหรับผู้อยากจะเลี้ยงควายก็ได้เห็นนะครับ ผมก็มาเป็นสื่อกลางนำเสนอให้นะครับ เอาฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง แม่เป็นสัตว์ละรอบนึงเนาะ นะครับ แม่เป็นสัตว์ละรอบนึงนะครับผม ใครอยากได้ไปรอบหน้านะครับผม ผสมได้เลย เพราะว่าลูกก็เดือนหนึงแล้วนะครับ เดือนหนึงแล้วนะครับ เอาไปผสมได้เลยนะครับ เอาครับ คู่มูล่านี่ก็เป็นแล้วเนาะ
ค่ะ สองเทื่อแล้ว
คู่แม่ล่ามูล่านี่ขึ้นสองเทื่อแล้วนะครับ แต่บ่ทันได้ผสม
จ้ะ
นะครับ สนใจก็มาเยี่ยมมาชมเพิ่ม สำหรับคลิปนี้ผมเองบ่าวว่าที่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ เปิดราคาหน้าคอกงามๆ นะครับผม มีโอกาสได้พาพ่อพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณพี่ครับพ่อครับนะครับ ให้เพิ่นจูง เอาขึ้นมาเบิ่งนะครับ มีใบมีหลอดครบเลยครับพี่น้อง เอกสารนะครับ มื้อนี้เพิ่นถือใส่มอไซค์มานี่แหละ แต่เพิ่นเอาวางไว้ใส่นะครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง สำหรับผู้อยากได้นำเพิ่นอีหลี มาเบิ่งฮอดคอกเลยครับนะครับ ตัดสินใจได้ง่ายๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ ขอบคุณทุกการติดตาม อยากเบิ่งงามๆ จังซี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมจักหน่อยนะครับผม พามาเบิ่งเรื่อยๆ แหละครับพี่น้อง ของดีของงามนะครับ พันธุกรรมดีๆ นะครับ ควายไทยซอยกันเลี้ยง ซอยกันอนุรักษ์ไว้นะครับ ลูกหลานเฮาก็สิได้มีเบิ่งไปโดนๆ นะครับ ควายใหญ่จังซี่อย่าให้แต่ต่างชาติเพิ่นมาขนหนีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ ขอบคุณพ่อหลายนะครับผม ครับ จากลาไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ